สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณนกค่ะ
ครูเอ๋ค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยอะไรคะครูเอ๋
เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เอ๊ะว่าแต่อาหารดีมีประโยชน์ อาหารอะไรคะที่ครูเอ๋ชอบทาน
ครูเอ๋ชอบไข่เจียวหมูสับค่ะ แล้วคุณนกอะคะชอบทานอะไรคะ
ส่วนคุณนกชอบสลัดผักค่ะ
อืม
เอ๊ะทำไมคนเราถึงต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ล่ะคะครูเอ๋
ค่ะครูเอ๋นะมีนิทานอยู่เรื่องนึงนะคะเด็กๆที่พูดถึงเกี่ยวกับทำไมเราจะต้อง กินอาหารที่มันมีประโยชน์เพราะอะไรเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยนะคะเด็กๆ
หนูนิดไม่อยากกินผัก เรื่องและภาพ ลำภูแสงลบ เช้าวันนี้อากาศเย็น จนหนูนิดรู้สึกสดชื่น คุณแม่ทำอาหารส่งกลิ่นหอมลอยออกมาจากในครัว ทำให้หนูนิดรู้สึกหิว จนท้องร้องดังจ๊อกจ๊อก วันนี้คุณแม่จะทำอาหารโปรดของหนูนิดหรือเปล่านะ หนูนิดคิด พอดีคุณแม่เรียก หนูนิดจึงวิ่งตัวปลิวไปล้างมือ แล้วรีบไปนั่งที่โต๊ะอาหารทันที คุณแม่ทำอาหารเสร็จแล้ว มีอะไรทานบ้างเอ่ย พอหนูนิดเห็นกับข้าวบนโต๊ะ และนมที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ ก็ทำหน้าเบ้ หนูไม่ชอบกินผักแล้วก็ไม่ชอบดื่มนมด้วย กินผักแล้วก็ดื่มนมเยอะๆ จะได้แข็งแรงเหมือนพ่อไงลูก คุณพ่อกินผักให้หนูนิดดูเป็นตัวอย่าง ถ้าหนูนิดไม่กินผัก ไม่ดื่มนม ร่างกายก็จะไม่แข็งแรง แล้วก็จะท้องผูกด้วยนะลูก คุณแม่พูด แต่หนูนิดไม่สนใจฟัง กลับร้องไห้และตะโกนเสียงดังว่า หนูไม่กินผัก หนูไม่ดื่มนม หนูจะกินไก่ทอด คุณแม่ทนรำคาญไม่ไหว ต้องไปทำไก่ทอดให้ หนูนิดจึงยอมกินข้าวเช้า แต่ก็ยังไม่ยอมดื่มนมอยู่ดี หนูนิดไม่ยอมกินผักเรื่อยมา จนกระทั่งถึงเช้าวันเปิดเทอม หนูนิดรีบตื่นนอน ตั้งใจว่าจะไปโรงเรียนแต่เช้า แต่หนูนิดเข้าห้องน้ำนาน จนคุณแม่ต้องมาเคาะประตูเรียก หนูนิดเร็วๆเข้าลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย หนูนิดเปิดประตูออกมาทำหน้าแย่ๆ ไม่กล้าบอกคุณแม่เรื่องปวดท้อง แต่ถ่ายอุจจาระไม่ออก กลัวคุณแม่บ่นเรื่องไม่ยอมกินผักอีก พอมาถึงโรงเรียน หนูนิดรีบวางกระเป๋า แล้วรีบวิ่งจะลงไปเล่นกับเพื่อนๆ แต่เสียงระฆังดังขึ้นพอดี ได้เวลาเข้าแถวแล้วจ้าเด็กๆ เข้าแถวตามลำดับไหลนะคะ คุณครูบอก เอ๊ะ ทำไมหนูนิดยืนตรงนี้ล่ะ มที่แล้วหนูนิดยังอยู่หัวแถวอยู่เลย หรือว่าเราตัวเล็กลง หนูนิดคิดว่าตัวเองตัวเล็กลง โดยไม่รู้ว่าเพื่อนตัวโตขึ้น ตอนบ่ายมีเรียนวิชาพละ คุณครูให้วิ่งแข่งกัน หนูนิดไม่ชอบเลย เพราะเวลาที่คุณครูให้วิ่งแข่งกันทีไร หนูนิดวิ่งไม่ทันเพื่อนสักที หนูนิดพยายามวิ่ง วิ่งวิ่งอย่างสุดแรง แต่เพื่อนๆก็วิ่งห่างไปทุกที จนหนูนิดตามไม่ทัน ทำไมนะ เพื่อนๆถึงวิ่งเร็วจัง เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ หนูนิดก็ยังไม่ยอมดื่มนม และไม่ยอมกินผัก เมื่อถึงเวลาทานอาหารกลางวัน หนูนิดก็จะตักผักในจานของตนเองให้เพื่อนกินแทนเสมอ จนกระทั่งหนูนิดตัวเล็กที่สุดในห้อง เพื่อนๆก็พากันล้อหนูนิดว่า หนูนิดไม่โตผอมโซตัวเล็ก หนูนิดไม่โตผอมโซตัวเล็ก คุณครูเดินผ่านมาพอดี เลยบอกให้เพื่อนๆหยุดล้อหนูนิด ตอนบ่ายคุณครูสอนเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณครูบอกว่าเด็กๆควรกินอาหารที่มีประโยชน์ ห้ามเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะผักที่เด็กๆไม่ชอบกิน เพราะผักมีทั้งวิตามินและเกลือแร่ ช่วยบำรุงร่างกายไม่ให้เกิดโรค ช่วยไม่ให้ท้องผูก และเด็กๆก็ควรดื่มนมทุกวัน วันละ2แก้ว ทุกเช้าและเย็น เพราะนมจะช่วยบำรุงกระดูก สมอง และทุกส่วนของร่างกายให้แข็งแรงและเจริญเติบโต คืนนั้นหนูนิดคิดถึงคำสอนของคุณครู เรื่องการกินผัก แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่อยากกินผักอยู่ดี จึงกลุ้มใจบ่นให้น้องหมีฟัง เฮ้อ ชักไม่อยากไปโรงเรียนแล้วสิ หนูนิดตัวเล็ก แล้วยังวิ่งไม่ทันเพื่อนอีก คืนนั้นหนูนิดหลับไปด้วยความไม่สบายใจ แล้วฝันไปว่าตัวเล็กลงเล็กลง จนเล็กกว่าน้องหมี เพื่อนๆกับคุณครูและคุณแม่ต่างมามุงดู และหัวเราะเยาะหนูนิด หนูนิดไม่โตผอมโซตัวเล็ก หนูนิดไม่โตผอมโซตัวเล็ก หนูนิดตกใจตื่นขึ้นมา รีบมองดูตัวเองในกระจกเงา แล้วก็รู้สึกโล่งอกที่ร่างกายยังมีขนาดเท่าเดิม จึงรีบลุกขึ้นอาบน้ำแล้วลงไปหาคุณแม่ที่ในครัว คุณแม่ทำอาหารเช้าเสร็จพอดี เช้าวันนี้หนูนิดจึงลองกินผักดูบ้าง เพราะไม่อยากตัวเล็กลงอย่างในฝัน อร่อย ไม่เห็นขมอย่างที่คิดเลย ตั้งแต่นั้นมาหนูนิดก็เริ่มกินผักทุกชนิด และดื่มนมเป็นประจำ ทำให้หนูนิดมีร่างกายแข็งแรงและโตขึ้นมาก ชัยโย ในที่สุดหนูนิดก็วิ่งแข่งชนะเพื่อนๆ
ค่ะ หลังจากที่เราฟังนิทานหนูนิดกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ครูนกมีข้อสงสัยค่ะครูเอ๋
ค่ะ
ว่า เอ๊ะทำไมหนูนิดถึงปวดท้องล่ะคะ
เท่าที่เราดูกันมานะคะ ก็คือหนูนิดอ่ะเขาไม่ยอมทานผักค่ะคุณนก
อ๋อ แล้วทำไมหนูนิดถึงพอหนูนิดไปโรงเรียนนะคะหนูนิดถึงได้ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะทั้งที่เพื่อนเขาโตขึ้นมาเลยอะค่ะ
หนูนิดเขาไม่ยอมดื่มนมค่ะคุณนก
แล้วเมื่อเวลาหนูนิดไปหาหมอค่ะคุณหมอบอกหนูนิดว่าหนูนิดต้องทานอาหารที่มีประโยชน์เอ๋คะแล้วอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมันคืออาหารแบบไหนอะคะครูเอ๋
ค่ะคุณนกก็คืออาหารหลัก5หมู่ค่ะ
อาหารหลัก5หมู่มันคืออะไรคะเป็นยังไงคะครูเอ๋
ค่ะเดี๋ยวเราอยากรู้ไหมคะเราไปดูกันนะคะอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะไปกัน อาหารหมู่ที่1นะคะก็คือโปรตีนนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ 1. เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู และก็มี ไข่ไก่ นมค่ะ ถั่วชนิดต่างๆนะคะ
หมู่ที่2นะคะ ได้แก่คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้ง และน้ำตาลเช่น ข้าวสารหรือข้าวสวยที่เรากินทุกวันเผือก มัน น้ำตาล ขนมปัง
หมู่ที่3นะคะ เกลือแร่นะคะได้มาจากผักชนิดต่างๆเช่นแตงกวากะหล่ำปีคะน้า มะเขือเทศแครอทค่ะและก็ผักที่มีสีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มสีม่วงนะคะมีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะ
หมู่ที่4นะคะวิตามินต่างๆค่ะได้มาจากผลไม้เช่น แตงโม สับปะรด กล้วยสตรอเบอรี่ ส้มแล้วก็องุ่นค่ะ หมู่ที่5นะคะ คือไขมันชนิดต่างๆได้มาจากเนย
น้ำมันค่ะ น้ำมันเนี่ยมีทั้งน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์นะคะ
และสุดท้ายกะทิค่ะ จากที่เด็กๆนะคะได้รับความรู้จากอาหารหลัก5หมู่ไปแล้วนะคะทั้ง5หมู่เลย
ค่ะ
คุณนกกับเอ๋ก็มี pop up
ค่ะอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้อาหารหลัก5หมู่ของเราอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
หมู่ที่1
โปรตีนค่ะ
ให้สารอาหารโปรตีน
ค่ะ
จำพวกได้แก่ได้มาจากอะไรคะ
เนื้อไก่ค่ะ
เนื้อปลาเนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ
นมและไข่ค่ะมันทำให้เป็นยังไงคะคุณนก
โปรตีนนะคะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและเจริญเติบโตค่ะต่อไปหมู่ที่
เติบโต ค่ะ 2 ค่ะ
2 ค่ะให้สารอาหารอะไรคะ
คาร์โบไฮเดรตค่ะคุณนก
คาร์โบไฮเดรตช่วยทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะครูเอ๋
ก็แข็งแรง
ให้พลัง
ให้พลังงานในการที่เด็กๆจะ
ให้พลังงานค่ะ
วิ่งไปไหนก็ได้เล่นสนุกแล้วก็มีพลังงานในการทำงานทำกิจกรรมทั้งวันเลยค่ะคุณนก
ก็คือได้แก่จำพวกข้าวแป้งและน้ำตาลนะคะเผือกหรือมันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะขนมปังนะคะ
ต่อไป หมู่ที่
3ค่ะคุณนก
ให้สารอาหารประเภทเกลือแร่นะคะ
เกลือแร่
ก็คือได้จากผักชนิดต่างๆเกลือแร่ช่วยทำให้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ขับถ่ายสะดวกค่ะคุณนก
ให้เด็กๆขับถ่ายสะดวกไม่ปวดท้อง แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ
เด็กๆด้วยค่ะ
ร่างกายให้กับเด็กๆเราให้กับเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ต่อไปหมู่ที่
4 ค่ะ
4 ค่ะ ก็คือ
วิตามินค่ะคุณนก
ค่ะ ก็คือได้มาจากผักผลไม้ได้มาจากผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ก็คือวิตามิน
เด็กๆก็จะไม่เป็นหวัดค่ะคุณนก
อย่างเช่นพวกวิตามินซีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้มาจากไหนคะคุณนก
ทำให้เด็กๆผลไม้ค่ะได้มาจากส้ม
ค่ะ
ฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ทำให้เด็กไม่เป็นหวัดนะคะ แล้วก็บำรุงผิวพรรณเด็กๆให้ทำไมคะ สดใสสวยงามนะคะ
สดใสแข็งแรงเลยค่ะค่ะ
สุดท้ายค่ะหมู่ที่ 5 ค่ะ
5 ค่ะ
ก็คือไขมัน
ไขมันเนี่ยมีทั้งไขมันที่ทำมาจากสัตว์และพืชใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเนยแล้วก็กะทินะคะ เอ๊ะไขมันนี่ช่วยทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะครูเอ๋
ทำให้มันเกิดความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะคุณนก
แล้วก็ให้พลังงานด้วยนะคะ เวลาเด็กๆอากาศหนาวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเด็กๆไม่มีไขมันในร่างกาย ร่างกายก็จะไม่อบอุ่น เด็กๆก็อาจจะหนาวมากเกินไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ อาหารแต่ละอย่างเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยให้ครบ5หมู่นะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เด็กได้ความรู้ไปแล้วเนี่ยครูนกกับครูเอ๋ก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ครูนกและครูเอ๋สอนไปในเรื่องการกินอาหารนะคะ
ค่ะ
ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะในการเลือกรับประทานอาหารให้มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ให้เด็ก ทำให้ร่างกายของเราเป็นไงคะแข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ครูนกกับครูเอ๋
แข็งแรง ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ